ก่อนที่จะปี 47 วัดก็ร้างเอาหลายวัดสำนักไม่ต้องไปพูดถึง แต่พอพระเดชพระคุณหลวงพ่อยื่นมือเข้ามาช่วยตรงนี้ วัดที่ไม่มีพระกลับมีพระ จะอยู่กี่รูปก็แล้วแต่แต่มีพระ สำนักที่ไม่เคยมีพระเลยก็มีพระขึ้นมา ด้วยได้รับแรงใจ กำลังใจ กำลังศรัทธาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ที่ให้คณะสงฆ์ ได้อิ่มบุญกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อด้วย ถ้าหลวงพ่อพระเดชพระคุณทอดทิ้ง3จังหวัดชายแดนใต้ กระผมเชื่อเหลือเกินว่า บางทีนะครับ ชุมชนไทยพุทธอาจจะ หมด3จังหวัดชายแดนใต้ เพราะว่าโดนศาสนาอื่นไล่ทุกวันฆ่าทุกวันไม่เว้นแต่ละวัน มันไม่ได้ฆ่ากับปืนก็มันฆ่ากับตัวหนังสือให้ออกไปนะถ้าไม่ออกมึงตาย กลับผมได้เห็นเจตนารมณ์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เพราะว่าตอนที่เกิดเหตุการณ์ความวุ่นวายทั้งบ้านเมือง ก็มีแต่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเป็นรูปธรรม ไม่ว่าทางรูปธรรมนามธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อมุ่งที่จะช่วยให้3จังหวัดชายแดนใต้ได้อยู่รอด
พระที่อยู่สามจังหวัดชายแดนทุกวันนี้อยู่ได้เพราะวัดธรรมกาย วัดธรรมกายช่วย เหลือทุกเดือน
อาตมาขอยืนยันได้เลยว่าถ้าไม่ได้วัดพระธรรมกายมาช่วยนะครับประชาชนไทยพุทธแล้วชาวพุทธเนี่ยตลอดทั้งพระ หรือสำนักสงฆ์ที่พักสงฆ์และวัดเนี่ยอยู่ไม่รอดนะครับป่านนี้พังไปนานแล้วนี่อาตมาขอยืนยันได้เลยนะครับ
พระสงฆ์ใน สามชายแดนก็มีความ ปิติยินดีที่เขามาช่วย คณะสงฆ์ใหญ่ๆได้มาช่วยในทางนี้ ก็มีความยินดีที่ว่าหลวงพ่อธรรมชโยมาถวายเกี่ยวกับไทยธรรมแถวสามชายแดนภาคใต้ ก็มีความปิติยินดี
ขอบคุณที่เอามาเอาได้พระได้พอได้ฉันมั่ง ก็ดีแล้วแหละที่ธรรมกายมาช่วยเหลืออยู่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนาะ ก็ขอขอบคุณญาติโยมที่ให้สิ่งของมา ร่วมกันตักบาตรมาถวายพระสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
การที่ดีที่ญาติโยมได้มาถวายสังฆทานและบริจาคสิ่งของ จนได้รับกำลังใจจากชาวพุทธทั่วโลก ขอขอบคุณหลวงพ่อธัมมชโยที่ได้ร่วมถวายสังฆทานแก่พระภิกษุสามเณร
ความช่วยเหลือที่เกิดขึ้นมีที่มาจากดำริของพระเดชพระคุณพระเทพญาณมหามุนี หลวงพ่อธัมมชโย ร่วมด้วยศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายและชาวพุทธทั่วประเทศ ที่ได้ส่งแรงใจและให้ความช่วยเหลือ ผ่านการนำข้าวสารอาหารแห้ง มาน้อมถวายแด่คณะสงฆ์ และมอบให้พี่น้องชาวพุทธตลอดระยะเวลา 12 ปีที่ผ่านมา เป็นการแสดงออกถึงพลังสามัคคีของชาวพุทธที่ไม่ทอดทิ้งกันในยามพระพุทธศาสนามีภัย เพื่อให้พระพุทธศาสนากลับมายืนหยัดได้อย่างมั่นคง และเป็นปึกแผ่นดังเดิม